สวัสดีค่ะคุณเอ็ดดี้สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็จะเป็น report ของ CPNREIT นะคะตัวนี้เราก็
ครับ
มองว่าน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนะคะ
อืม
อันแรกเลย นะคะเรื่อง portfolio ของเขานะคะเขาจะมี ลงทุนใน leasehold asset นะคะสิทธิการเช่า
อืม
ทั้งหมด 12 asset ด้วยกันนะคะเป็น
ครับ
7 shopping mall 4 office แล้วก็ 1 โรงแรมนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขามี asset กระจัดกระจายหลายที่อย่างนี้เนี่ยมันดีตรงนี้นะคะมันดีตรงที่ว่าเขา diversify ความเสี่ยงนะคะ อันนี้ based on ราคาประเมินนะคะ 86% ของ asset เขาเนี่ยจะเป็น shopping mall นะคะ 10% เป็น office และ 4% เป็นโรงแรมค่ะ ถ้าดูทางด้านรายได้นะคะรายได้เขาก็จะ
ครับผม
diversify นะคะ 78% เป็น shopping mall 15% เป็น office แล้วก็ 7% เป็นโรงแรมนะคะจริงๆใกล้เคียงกับ ราคาประเมินนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมี เรื่องของสัญญาเช่าของเขานะคะมีแบบ fix rent นะคะอันนี้ก็คือ fix กันไปเลยต่อเดือนนะคะแล้วก็มีแบบ turnover rent อันนี้ก็คือเป็นเหมือน revenue sharing อะค่ะคุณเอ็ดดี้ก็คือ รายได้เนี่ยมันจะตาม กำไรของลูกค้านะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สินค้าที่ ค่อนข้างอยู่ในความนิยมแล้วก็ยอดขายดี rate growth ให้กับทางกองทุนค่ะ นะคะแล้วมาดูทางด้านลูกค้านะคะลูกค้าก็หลากหลายนะคะมีทั้งdepartment store อันนี้ก็คือเซ็นทรัลนะคะ 13% entertainment 18% food 19% fashion 21% จะเห็นไหมคะว่าไม่มี ค่อนข้าง balance นะคะค่อนข้าง balance เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะน้อยนะคะ แล้วมาดูลูกค้ารายใหญ่นะคะ10รายแรกเนี่ยรวมกัน contribute แค่ 13.7% ของรายได้เท่านั้นเองนั่นหมายความว่าถ้าลูกค้ารายหนึ่งออกไปเนี่ยimpact กับรายได้กองทุนก็จะน้อยมากอย่างคนที่เยอะที่สุดคือเซ็นทรัลนะคะ 2.4% แต่รับรองว่าเซ็นทรัลไม่ออกนะคะ แค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าที่เดียวนะคะอย่างสมมติธนาคารอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบธนาคารเดียวมันคือเขามีสาขาหลายๆสาขาอยู่ในหลายๆ location อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือข้อดีข้อที่1ของเขานะคะมาดูข้อที่2นะคะกองเนี่ยเติบโตได้นะคะ inorganic growth นะคะโดยการซื้อ asset เพิ่มนะคะซึ่งเขาก็มี plan อยู่แล้วค่ะว่าจะซื้อ asset 6 ตัวนี้นะคะภายใน8ปีข้างหน้าแล้วจะทำให้ asset size ของเขาเนี่ยมัน double นะคะจากตอนนี้เนี่ยประมาณ 88,000 double ก็จะเป็นสักประมาณ 170,000 ล้านบาทนะคะpotential ก็จะมีในกรุงเทพก็จะมี 3 ที่ด้วยกันนะคะ ก็เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วก็เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ส่วนต่างจังหวัดก็จะมีชลบุรี สุราษฎร์ธานี แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ นะคะ ต่อมาเรื่องที่ 3 นะคะ ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ที่ว่า สัญญาจะหมดอายุสัญญา asset ตัวใหญ่ๆ จะหมดอายุใกล้ๆกัน แล้วก็ dividend จะ drop ลงเยอะอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่มีconcern ตรงนั้นแล้วนะคะ เพราะว่า เขาสามารถเพิ่มทุนได้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาก็ไปต่อสัญญากับ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะคะ ต่อไป 15 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย expire คราวหน้าคือ 2039 นะคะ แล้วเดี๋ยวปีหน้านะคะ สิงหาปีหน้า เขาก็จะใช้เงินกู้ทั้งหมดนะคะ ในการต่อสัญญากับเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ ต่อออกไป 10 ปีก็จะไปหมดสัญญาปี 2035 เพราะฉะนั้น นะคะ ในช่วง 10 ปีนี้นะคะ ใน 10 ปีข้างหน้านี้นะคะ ถามว่า เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะคะปิ่นเกล้าอีก 21% เพราะฉะนั้น 2 อันรวมกันเนี่ยเป็น 45% นะคะ ถามว่า เอ๊ะ รอบหน้าเนี่ยเป็นปี 35 นะคะ 35 ก็จะเป็น พระราม 2 24% แล้วก็เป็นตัวมารีนาอีก 3% ก็คือ 27% แต่นั่นคืออีก 10 ปีข้างหน้านะคะ อีก 10 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะวางใจได้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งข้อดีอันนี้ก็คือ ปี 35 ใช่ไหมคะ 27% แล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็คือปิ่นเกล้าเนี่ยจะไปหมดปี 39 นะคะ ห่างกัน 4 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองก็จะมีช่วงเวลาที่จะ ไว้ในการต่อสัญญาตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือความเสี่ยงที่แบบว่าDPU จะ drop ลงเยอะๆเนี่ยใน short term ตอนนี้ไม่มีนะคะ ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของearnings นะคะ เราจะโต เฉลี่ย 4% ต่อปีใน 3 ปีข้างหน้านะคะ ถึงปี 2026
พี่เก่งครับ พี่เก่งไม่แน่ใจพี่เก่งได้ยินเสียงผมไหมพี่เก่งได้ยิน
นะคะ เหตุผลหลักๆทางด้าน shopping mall นะคะ
เสียงผมนะครับ
แล้วก็โรงแรม
<coughs> เหมือนสัญญาณมันกระตุก
ค่ะ
กระตุกเป็นพักๆเรื่อยๆเลยพี่
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน ขอเป็นสรุป conclusion เลยนะพี่ เพราะว่าสัญญาณพี่มันเหมือนกับกระตุกนิดนึงอะนะครับ ตลอดระยะเวลาในการ
โอเค
present เมื่อกี้เลยครับ
ได้ค่ะงั้นก็คือเรามองว่ารายได้เขาโตเฉลี่ยปีละ
ครับ
4%นะคะแล้วก็
ครับ
Dividend เรา forecast ปีนี้บาท6สตางค์ปีหน้าบาท7สตางค์แล้วก็ปี26เนี่ยบาท12สตางค์ก็คือ Dividend เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เป็น growth นะคะไปอย่างน้อยอีกประมาณ
ครับ
เกือบ10ปีข้างหน้านะคะแล้วก็
อืม
เราให้ fair value เป็น DCF นะคะที่ 12.50 บาทค่ะแนะนำ trading buy ค่ะ
ครับโอ้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับช่วงนี้วงจรดอกเบี้ยโลกมันเป็นแนวโน้มลงนะครับ ภาพ inflation ก็เริ่มชะลอลง นะครับ yield ลงก็เป็นภาพที่คนค้นหา search for yield กันนะครับ CPNREIT ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหลังจากปลดล็อก overhang เรียบร้อยแล้วพอร์ตรายได้ถือว่า diversify ดีนะครับถือว่าค่อนข้างจะกระจายได้ดีเลยนะครับถามพี่เคงนิดเดียวครับ CPNREIT เริ่มดีขึ้นแบบนี้ตัว CPN ก็น่าสนใจไหมครับ
ตัว CPN น่าสนใจไหม Fundamental เขาต่างกันนะคะ Fundamental จะค่อนข้างแตกต่างกันตัวนี้มันเป็น
ครับ
recurring income แต่ว่าCPN เนี่ยเขาจะเป็น growth มากกว่าแล้วก็มีธุรกิจหลากหลายมากกว่าตรงนี้นะคะก็
อืม
คงจะต้องดูแยกกันนิดนึงค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะครับว่าใครเน้นในเรื่องตัวพวก recurring นะครับเน้นความปลอดภัยหน่อยก็ CPNREIT เป็นหนึ่งในทางเลือก yield กำลังเร่งขึ้นนะครับไปอีกหลายปีเลยจาก overhang เนี่ยปลดล็อกไปละแต่ว่าในส่วนตัว CPN เองก็จะเป็น growth นะก็ต้องไปตามดูนะครับในภาพของตัวแนวโน้มผลประกอบการที่จะเติบโตโดด เด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับขอบคุณพี่เคงมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี